สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภัทรมล เทียนทองนะคะ รหัส 66090214 ลำดับที่ 11 กลุ่มที่ 4 ค่ะ วันนี้นะคะจะพามาเขียนกราฟด้วยโปรแกรม Excel นะคะ เป็นงานของวีคที่ 3 ค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราจะทำการใส่สูตรในช่อง C21 นะคะ เป็นเท่ากับวงเล็บเปิด S ดอลลาร์ B S ดอลลาร์ 17 ดอกจัน A 21 วงเล็บปิด slash วงเล็บเปิด S ดอลลาร์ B S ดอลลาร์ 16 บวก A 21 วงเล็บปิด แล้วก็ลากค่าลงมาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ในช่อง G21 นะคะ จะทำการใส่สูตรเท่ากับวงเล็บเปิด B 21ลบ C 21 วงเล็บปิด แล้วก็เป็นยกกำลังสองค่ะ ลากค่าลงมาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ในช่องของ G39 นะคะ จะทำการใส่สูตรเท่ากับ sum วงเล็บเปิด G21 ถึง G38 ค่ะ กดที่ช่อง G39 นะคะ กด Data ค่ะ กด Solver ค่ะ เราจะทำการเปลี่ยนนะคะ จาก O ให้กลายเป็น G ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ จาก J ให้กลายเป็น B ค่ะ กดตกลงได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการสร้างกราฟค่ะ โดยจะใช้ข้อมูลนะคะ แกน y นะคะจะเป็นช่อง a21 ถึง a29 แกน ขออภัยค่ะ แกน x และ y นะคะจะเป็นช่อง a21 ถึง b29 ค่ะ จากนั้นนะคะ กดสร้างกราฟแบบกระจายค่ะ จุดกระจายนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนสีให้กลายเป็นสีแดงนะคะ เป็นจุดสีแดงค่ะ เพิ่มขนาดนะคะ เพิ่มความหนานะคะ จากนั้นนะคะจะทำการ edit ข้อมูลนะคะ ชื่อจะใช้เป็นตรงนี้ค่ะ กดโอเคได้เลยค่ะ เราจะทำการแอดข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อของข้อมูลที่ 2 ของกราฟค่ะ แกน x นะคะจะเป็น A21 ถึง A29 ค่ะ แกน y นะคะจะเป็น C21 ถึง C29 ค่ะ ทำการเปลี่ยนนะคะ ให้กลายเป็นเส้นประสีชมพูค่ะ จากนั้นนะคะ เพิ่มข้อมูลกราฟข้อมูลที่ 3 ได้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นชื่อกราฟนะคะ ชื่อข้อมูลที่ 3 ค่ะ แกน x นะคะจะเป็นช่อง A31 ถึง 38 ค่ะ แกน y นะคะจะเป็นช่อง B31 ถึง 38 ค่ะ กดโอเคค่ะ ทำการเปลี่ยนนะคะให้กลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินค่ะ กดที่ Marker Option นะคะ เพิ่มขนาดค่ะ เพิ่มความหนาค่ะ จากนั้นนะคะ แอดข้อมูลที่ 4 ค่ะ กด Add ค่ะ ตรงนี้จะเป็นชื่อของข้อมูลที่ 4 นะคะ ในแกน x นะคะจะใช้เป็น A31 ถึง 38 ค่ะ แกน y นะคะจะเป็น C31 ถึง C38 ค่ะ กดโอเคค่ะ เปลี่ยนให้กลายเป็นเส้นสีเขียวนะคะ เพิ่มความหนาของส่วนอื่นๆได้เลยค่ะ เพื่อการที่จะได้เห็นชัดนะคะ จากนั้นนะคะจะทำการใส่ชื่อกราฟข้อมูลกราฟค่ะ ในส่วนของชื่อกราฟนะคะ เราจะทำการคัดลอกข้อมูลและใส่ในชื่อกราฟได้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของแกน x y นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกราฟที่ 1 ของเรานะคะ ในส่วนของข้อมูลกราฟที่ 2 นะคะ ในช่องของ K21 นะคะ เราจะทำการใส่สูตรเท่ากับวงเล็บ S $J S $17 ดอกจัน I 21 วงเล็บปิด slash วงเล็บเปิด 2 ตัว S $J S $16 ดอกจัน วงเล็บเปิด 1 บวก วงเล็บเปิด N 21 slash S $J S $18 วงเล็บปิด 2 ตัวนะคะ บวก I 21 วงเล็บปิด 1 ตัวค่ะ ลากค่าลงมาได้เลยค่ะ ถึงช่อง K38 นะคะ จากนั้นนะคะ ในช่องของ O21 นะคะ จะทำการใส่สูตรเท่ากับวงเล็บเปิด J21 ลบถึง K21 นะคะ แล้วก็เป็นวงเล็บปิด ยกกำลังสองค่ะ จากนั้นนะคะ ในช่องของ O39 นะคะ จะทำการใส่สูตรเท่ากับ sum วงเล็บเปิด O21 ถึง O38 ค่ะ กดในช่องของ O39 นะคะ กดไปที่ Data ค่ะ Solver ค่ะ เราจะทำการเปลี่ยนจาก G นะคะ ให้กลายเป็น O ค่ะ ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนจาก B ให้กลายเป็น J ค่ะ Setting ค่าตามนี้นะคะ แล้วก็กดตกลงได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นทั้งสองกราฟนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอ้างอิงนะคะ อ้างอิงนะคะ เราจะนำมาจากสไลด์อาจารย์ค่ะ นำไปค้นหาได้เลยค่ะ จะได้ไฟล์ PDF ตามนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ้างอิงของกราฟที่เราได้ทำในวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ